ที่นี่คือบ้านของอิชวารีสินะ เท่าที่ฉันจำได้มันทั้งสวยและมีชีวิตชีวามาก ใช่บ้านหลังเดียวกันจริงไหมเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะ ฮึบฮึบโอ้กล่องสมบัติ นี่มันกุญแจอะไรกันเนาะ ฮุบเฮ้อเจออีกแล้ว กล่องอะไรกันเนาะอ้อบรรยากาศนี้พาฉันย้อนอดีตเลยเว้ย ฉันสงสัยจังเลยนะว่าจะเป็นความลับแบบไหนกันที่อิชวารีซ่อนไว้ในนี้อะไดอารี่เหรอ มีลับกว่านี้อีกไหมที่รัก
แม่ครับ แม่ เอ่อมีอะไรให้ผมพอช่วยได้ไหมแม่ต้องการอะไรหรือเปล่า
มีสิ มี พาแม่กลับไป
เอ่อให้ผมดูนั่นหน่อยสิครับ นี่มันคืออะไรกันนะแม่
มันคือสิ่งที่แม่อยากได้ที่สุด
พาฉันกลับไปหาลักษมานา มันคืออะไรอ่ะ
แม่ครับ แม่ครับ เฮ้ย เวนเอ้ย ไม่นะแม่ ไม่ พยาบาล ช่วยด้วยครับ ได้โปรดละครับ เรื่องนี้มันเจ็บปวดเกินกว่าที่ฉันจะรับไหว แต่ขอบใจนะ ฮุบ ฮึบฮึบข้างในดูแย่กว่าข้างนอกอีกนะ ลองแตะๆดูดีกว่า เพื่อแน่ใจว่าทุกอย่างมันโอเค
นี่เธอพูดเรื่องอะไรอยู่ เธอรู้ไหมว่าพูดอะไรออกมาโมฮัน
เธอคิดว่าฉันโง่มากงั้นเหรอ มองยายเด็กนี่สิ มันไม่มีอะไรเหมือนอาเจไม่มีอะไรเหมือนฉันด้วย
เขาเป็นแค่เด็กทารก เขาไม่ใช่
ฉันไม่ฟังคำโกหกของเธออีกแล้ว เธอทรยศฉัน ทรยศประเทศชาติ เธอไม่ใช่เทพธิดาอะไรนั่นหรอก ดูสิ่งที่เธอทำให้กำเนิดมาสิ
เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ไม่
เสียงอะไรนะดังมาจากข้างนอก ไม่จริง
มานะ
ลักษมานาไม่นะลูก
ไม่นะ ไม่ ลูกของฉัน ไม่
หน่อยแน่ไอ้ชั่วโมฮาน เดี๋ยวก่อนสิ หน่อยเอ้าไอ้ทรราช
มันคือความผิดของมึงเพแกนทุกอย่างคือความผิดของมึง
เออ
ทำร้ายฉันสิ แต่มันจะไม่บรรเทาความผิดของแกลงเลยเพแกน
แก จริงๆ แกช่วยเธอด้วย
อิชวารี ทำไมฟังดูไม่เหมือนเธอเลย
ฉันขอโทษที่รัก ฉันน่าจะยังสับสน
ฉันเกลียดแกเพเก้นฉันเกลียดแก
คุณทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้ว